วัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวฟังคุณป้านะคะเนาะ ฟังคุณป้านะคะ ฟังคุณป้านะคะเนาะ ฟังคุณลุงคุณป้านะคะ เขาไปฟ้องพุทธศาสนาเหรอคะนะคะ เราไม่รู้เนาะ เราไม่รู้นะคะ เอฟ ซี นะคะ เขาไปฟ้องพุทธศาสนาใช่ไหม แอดหอมไม่รู้นะคะเนาะ เอาใบเอาง่าวเนาะ ทำทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยนะจ๊ะ เอาเอาเอานะคะ อ่า ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยเนาะ ป้า ป้าลุงไปทำบุญที่ไหนเดือดร้อนที่นั่นนะคะ เอฟ ซี ทำไมพวกคุณถึงใจบาปหยาบช้า ทำไมพวกคุณถึงเป็นคนแบบนั้น เป็นคนใจบาปหยาบช้า เขาทำบุญนะ ลุงเขาทำบุญ ทอดกฐินผ้าป่า ไอ้ นะคะ ไม่รู้จะ ด่ายังไงอะค่ะ ทำไมนะพวกมันนะ โอ้ย เอฟ ซี เอ้ย แอดหอมนะคะ ลุงเขาทำแต่ความดีนี่แหละ ทำไมคนถึงไม่ทำดี ทำชั่วมันง่ายกว่าทำดีนะคะ เอฟ ซี ทำชั่วมันง่ายกว่าทำดี เขาทำดี มึงพวกมึงทั้งหลาย พวกมึงมึง บาปกรรมมันตกนรกทั้งเป็น ทำไมพวกมึงถึงไม่กลัวบาปกลัวกรรม ลุงทำดี พวกมึงก็ไปขัดขวาง มันเหลืออดจริงๆนะคะ เอฟ ซี คนดีเราต้องสนับสนุน ทำไมพวกมึงถึง เข้าไปทุกอย่าง ลุงป้าเขาตั้งใจทำดี ลุงเป็นคนตรงๆ ป้าเป็นคนตรงๆ แต่เขาเป็นคนใจบุญสุนทาน เขาไม่ตอแหล เหมือนเมื่อก่อน ลุงไปมอบทุนการศึกษา โรงเรียนนั้นผอ.เอาไปด้วยกับไอ้พวกไอ้พวกหัวไม่มีผมไอ้พวกใจบาป ไอ้พวกหยาใจหยาบช้า โดนชาวบ้านโดนคนที่นั่นเขาลุมว่า ทั้งๆที่ลุงเป็นโรงเรียนที่หลานเรียน แล้วก็ลุงเรียน โดนด่ายับเลยผอ.ที่นั่นน่ะ โหขนาดนะครูจะบอกให้นะผู้หลักผู้ใหญ่ เขาอะ ไม่ไปเชื่อ ถามว่าวันนี้ลุงอยู่ ที่โน่นแต่ยังมีคนหูเบา ดีใจมากเลยทางวัดนะตั้งแต่ที่ลุงไปนะพระธาตุพนมก็โดน โอ้ยไอ้พวกนะไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าไอ้พวกนรก ส่งมาเกิด ชิงหมอมาสุนัขเกิด แอดหอมนะลูกไม่ให้ด่าแต่มันอดไม่ได้ เอฟ ซี ลุงป้าเขาทำดี คนทำดีแต่ไม่พวกมึง ขัดขวางขัดขวางทุกอย่าง ขัดขวางคนดี พวกมึงทำได้เหมือนลุงเหมือนป้าไหมทำไมพวกมึงไม่คิด กรมพุทธศาสนาเข้าใช่ ร้องเรียนเขาก็ต้องไปเพราะเขาไปตามหน้าที่ โห พวก พวกนี่รู้น้อยไป พระผู้ใหญ่เขาเป็นระดับประเทศ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างอะคนที่เข้าเฝ้าไม่ได้เข้าเฝ้าง่ายๆแต่ไม่รู้ว่าท่านเป็นพระที่ไหนแต่ท่านระดับประเทศระดับ โน่น ระดับอะไรสักอย่างนี่แหละระดับสูง คนอื่นเข้าไปต้องคานหมอบเข้าไป รอเข้า เรียกลุงเข้าก่อนเลยจะบอกให้ แอดหอมอะ อดไม่ได้ พวกมึงนะพวกคุณน่ะรู้ไหมรู้ตื้นลึกหนาบางไหม พลังเงียบอ่ะคนที่ สนับสนุนลุงป้ามีเยอะผู้หลักผู้ใหญ่ ขอสักทีเถอะนะคะ